ครับกสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกคนนะครับอยู่ทุกหม่องทุกบ่อนนะครับเนาะเพราะว่าใกล้ว่าไกลนะครับที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศนะครับ วันนี้ก็มาพ้อกันที่กันนะครับอ่า เป็นวันที่ สิบแปด เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเนาะวันนี้มาพ้อกันกับตรงกับวันจันทร์นะครับวันจันทร์ขึ้นเก้าค่ำนะครับเดือนสี่เฮาก็สิมาให้แนวทาง ฮานอยกับแนวทางลาวพัฒนานำกันเลยนะครับเนาะ เอาสำหรับแนวทางเมื่อวานก็ถือว่าหลุดไปนะครับเนาะแต่ว่าก็เข้าตั้งแต่ตัววิ่งตัวรูดนะครับเนาะให้สองไป ก็ไปเข้าสองเก้าทางเฉพาะกิจนะครับเนาะกับศูนย์สองนะครับทางพิเศษนะเมื่อวานเอาผู้ใดตามวิ่งรูดก็คงสิโชคสิมานกันอยู่นะครับเนาะ เอามื้อนี้ก็มาตามกันต่อครับว่าจะได้แนวทางตัวใดอ่าก่อนเป็นเมืองให้เก่าครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม Subscribe ไว้นำนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเนาะเราจะได้แจ้งเตือนเวลาแอดได้ลงแนวทางนะครับบ่ว่าจะเป็นของย่านาคีและก็ของแอดเองนะครับเนาะ เอาสำหรับแนวทางมื้อนี้ครับแนวทางมื้อนี้นะครับให้ไปทางเก้านะครับวิ่งรูดนะครับวิ่งรูดอย่าลืมนะครับเก้าครับอันนี้ครับ วิ่งรูดเก้านะครับสองตัวเจาะออกมาให้นะครับได้แก่หกเก้าครับหกเก้า หกแปดครับหกแปดเจ็ดอ่าห้าศูนย์ครับห้าศูนย์ สี่เก้าครับสี่ห้าครับเจ็ดเก้านะครับเนาะ ส่วนสามตัวนะครับส่วนสามตัวมื้อนี้ให้ไปทางศูนย์หกแปดนะครับศูนย์หกแปดครับ กับแปดเจ็ดเก้านะครับเนาะ ส่วน ตัวเด่นตัวเด็ดนะครับตัวเด่นตัวเด็ดมื้อนี้นะครับให้ไปทางหกแปดนะครับหกแปดสี่เก้าครับ สี่เก้าแล้วก็เจ็ดเก้านะครับเด้อส่วนตัวเด่นสามตัวให้ไปทางแปดเจ็ดเก้านะครับแปดเจ็ดเก้าเอา นี่ก็เป็นแนวทางสูตรแอดคำนวณนะครับ ผู้ใดมักตัวใดก็นำไปพิจารณาเบิ่งครับนำไปจัดเบิ่งมักก็จัดครับขัดก็ผ่านนะครับคลิปนี้ย้ำไว้ก็คำว่าสนับสนุนการเล่นการพนันนะครับเด้อให้เมืองเก็บเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ มื้อนี้ก็ให้โชคกันมานะครับนะสามารถนำไปพิจารณาได้เลยครับทั้งน้อยทั้งลาวนะครับมื้อนี้ครับ แนวทางพิจารณาได้ทั้งน้อยทั้งลาวผู้ใดมักตัวใดก็ว่ากันไปนะครับเนาะมื้อนี้ก็ให้โชคกันมาครับได้ทั้งบนทั้งล่างทั้งน้อยทั้งลาวครับแล้วก็สุดท้ายต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ